ชื่อนาค่ะ อยู่ซอย 15 นะคะ ตอนนี้ทำขนมขายมีหลากหลายค่ะ มีหลายอย่าง ก็จะมีวุ้นแฟนซีนะคะ วุ้นหอมปากหอมคอที่เป็นแฟรนไชส์อยู่ ถ้าเป็นขนมตัวอื่นก็จะมีขนมชั้น มีลูกชุบ แล้วก็ตอนนี้มีเพิ่มมาจะเป็นเยลลี่นะคะ ที่เราเพิ่งจะค้นพบมาในวันนี้เอง อีกตัวหนึ่งก็จะมีสลัดโล แต่ตอนนี้สลัดโลไม่สามารถออกตลาดได้ เพราะว่าราคาผักสูงมาก ขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศ ครั้งแรกที่ทำก็คือทำให้เพื่อนร่วมงานชิมก่อน มีคอมเมนต์มา แล้วเราก็มาปรับปรุงแต่งเอา แล้วก็ค้นหาสูตรกับทางอินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็เอามาปรับเอา ผลตอบรับครั้งแรกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนวุ้นก็ต้องแถมหลอดอะค่ะ เพราะว่ามันจะคายน้ำตลอดเลย แต่ตอนนี้จะเก็บไว้เป็น 10 วัน 15 วัน วุ้นก็ยังอยู่ในสภาพเดิม รสชาติไม่เปลี่ยน ที่นิยมที่สุดในตอนนี้ก็จะมีขนมชั้นกับวุ้นค่ะ ที่ขายดีที่สุดค่ะ สั่งมาเราก็ส่งให้ ถ้าเราส่งได้นะคะ จะทำตอนเย็นหลังจากเลิกงานค่ะ พอทำเสร็จเราจะนัดลูกค้านัดตอนเช้า เหมือนในหมู่บ้าน ก็จะส่งตอนเช้าที่หน้าบ้าน บางบ้านถ้าไปถึงแล้วเกรงใจไม่กล้ากดกิ่งก็จะห้อยไว้ที่หน้าบ้าน เรื่องค่าใช้จ่ายเราค่อยเคลียร์กันทีหลังค่ะ ถ้าเดินได้ดี คงต้องยึดมาเป็นธุรกิจส่วนตัว ค่ะ ครั้งแรกที่นาจับพวกเนี้ย นาได้ออเดอร์วันละ300ถ้วย นาทำทั้งคืนนะ ได้แค่100เดียว ที่เหลือไม่ได้ ดีแต่ลูกค้าไม่ดีที่ลูกค้าไม่ด่า ลูกค้าบอกว่าก็โอเคเห็นใจทำคนเดียว นาก็ไม่นอนค่ะ นาก็นั่งทำแต่มันก็ไม่ได้ เพราะว่าเราเริ่มต้นใช่ไหมคะ ร่างกายเรายังไปไม่ได้ แต่พอเราทำเรื่อยๆ ฝึกฝนตัวเองทุกวัน ทำทุกวัน แบ่งถูกว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนยังไง แต่ตอนนี้ก็คือไปได้ วุ้นโดเรมอนวุ้นคัพตัวนี้นะคะ เราจะใช้การหยอดทีละชั้น พอชั้นที่1เซตตัวเริ่มชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ไปได้เลย ในการเริ่มแต่ละชั้นเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าน้ำส่วนที่เป็นน้ำหวานกับกะทิเนี่ย เราต้องทำให้มัน balance กัน เหมือนกะทิมันจะมาแรงอยู่แล้ว เราก็ต้องลดสัดส่วนลง น้ำหวานมันต้องขึ้นมากลบกะทิให้ได้ พอเรามาใส่ส่วนข้างหน้าตัวโดเรมอน ถ้าเราคิดว่าหน้าตาโดเรมอนมันตัวใหญ่ไป เราต้องเอาน้ำหวานตัวเนี้ยสอดไส้เข้าไปข้างในเพื่อที่จะกลบตัวกะทิ ตัวนี้ไม่มีพิมพ์ค่ะ เราต้องหยอดเอง ส่วนโดเรมอนจะมีพิมพ์ให้เราทำ พอเราทำเสร็จเราต้องให้โดเรมอนเนี่ยแข็งตัว โดยที่เราเข้าไปแช่ในตู้เย็น หยอดเสร็จ ให้มันเซตตัวสักพักไปแช่ในตู้เย็น พอมันแข็งตัวแล้วค่อยมาออกจากพิมพ์ แล้วมาแปะไว้ข้างหน้า คัพถ้วยตัวนี้ คัพตัวนี้ แล้วก็ใช้วุ้นใสอะค่ะ เป็นการประสานตัวโดเรมอนให้เข้ากับวุ้นที่อยู่ในถ้วย ส่วนสีที่เราใช้นะคะ เราจะใช้สีผสมอาหารที่เราใช้ตามท้องตลาดทั่วไป แล้วก็ สีแต่ละสีนี่จะไม่มีอันตรายในการรับประทานนะคะ สินค้าของนาทุกตัวนะคะ นอกจากเราจะมีขายปลีกแล้ว เรามีราคาส่งให้ด้วย ขึ้นอยู่กับจำนวนของสินค้าที่ลูกค้าต้องการนะคะ สามารถคุยราคากันได้ ไม่ต้องเกรงใจ ติดต่อได้ตลอดค่ะ ตอนนี้จะใช้ชื่อบ้านขนม Nai & Na อยู่ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 084 427 5535 นะคะ คนที่ไม่เคยกินเลยอ่ะ จะพูดยากกับการที่เราจะเกลี้ยกล่อมให้เขาทาน ต้องให้เขา ลองให้ได้ แล้วก็ให้เขาบอกรสมา